น้ำตัวหน่อยครับ ชื่อ
เสือเก้าครับ
ค่าย
อโชคชัยครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
สามห้าครับ
สามห้ากิโล อ่า ก็กินช่างร้อยสองเนาะ เมื่อกี้มาสอบครั้งแรกเป็นไง
สะเกินเกินขีดหนึ่งครับ
เกินเท่าไหร่ขีดหนึ่ง อ่า น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
ประมาณสามห้าครับ
หรือว่า อ่า ก็ได้คุมไหมหรือว่า
คุ้ม
คุมนิดนึงเนาะ เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ ค่ายอะไร
ค่ายอโชคชัยครับ
อ๋อ โชคชัยอยู่ที่จังหวัดอะไร
จันทร์ครับ
จันทบุรีนะวังผู้ซ้อมมีเยอะไหม
อืม
มีนะ หลายคนนะ <laughs> เราเก็บตัวมาทั้งหมดกี่วันแล้วทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่หลังปีใหม่เลยเลยไหมหรือว่าก่อนปีใหม่อีก
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งได้เนาะเออแล้วเราได้เคลื่อนไหวที่ไหนมั่งช่วงหลังนี้ ได้ชกที่ไหนบ้าง
กระโจมไฟที่วัดเวรแล้วก็
อ่า เอาปีที่แล้ว
เพชรเอก
อ่า ปีที่แล้วนี่กี่ไฟต์ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยกี่ไฟต์ที่ชกมา
หนึ่ง
หนึ่งไฟต์โอ้แล้วนี้มาเจอใคร
กระโจมไฟครับ
อ่า เคยเห็นเขาชกไหม
เคยชกด้วยกันครับ
เคยชกด้วยกันมากี่ครั้ง
ประมาณสอง
สองครั้ง เอาชัวร์ๆกี่ครั้ง
สอง
สองครั้งเนาะที่ไหนบ้างที่ไหนบ้าง ที่ไหนบ้างสองครั้ง
ปากตลาดแล้วก็
อ่า จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
ตาก
จันทร์กระตาดสองครั้งเป็นไงเจอกันสองครั้ง
ชนะ
เราชนะกี่ครั้ง
สองครับ
ชนะทั้งสองเลยเหรอ แล้วเขามีอะไรน่ากลัวบ้างอ่ะ มีไหมหรือว่าไม่มี หรือว่าเขาไม่มีอะไรทำให้เรากลัวเลย
ซ้าย
เอาแต่ซ้ายเนาะแล้วเราชนะยังไงอ่ะเวลาชนะเขาเนี่ย
เข่า
เข่าเลย แล้ววันนี้มีเข่าเหมือนเดิมไหมมีเนาะเออเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสามครับ
สิบสามนะ คนจังหวัดอะไรครับ
จันทร์ครับ
จันทบุรีเนาะไปปล่อยประมาณกิโลไปปล่อยอะ
ปล่อยปล่อยเออ
แบบกินอิ่มนอนหลับเนี่ยกี่กิโล
สามประมาณสามหกครับ
ประมาณสามหกนะ พื้นเพเราเป็นมวยอะไรสไตล์เรามวยอะไร
เดี๋ยว
มวยบู๊มวยเข่านะถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
สูงอืม
ร้อยอะไรร้อยห้าสิบได้ไหม
ประมาณละ
ประมาณร้อยห้าสิบนะ เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วนี่ ในชีวิตเนี้ย
สามสิบหก
อ่าฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยวันนี้ใครจะเชียร์เราคู่แรกฝากเลย เอาพูดเลยพูดเลย ถ้าใครจะมาเชียร์เราเอาฟังหน่อยเต็มที่ไหมย้ำแค้นได้ไหม ได้นะ โอเค ขอบคุณครับโอ้น้ำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกระโจมไฟครับ
ชื่อ
กระโจมไฟสินน้ำมนต์ครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
พิกัดร้อยสองปอนด์ครับ
กี่กิโลนะ
สามสิบห้าโล
สามสิบห้ากิโลเมื่อกี้ช่างครั้งแรกเป็นไง
อ่า
ผ่านไหม
อ่า
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
เป็นมา
ได้คุมไหมได้ลดไหม
เปล่า
ไม่ได้ลดเลย สบายๆเลยเนาะแล้วเราเมื่อกี้ถามเขามาเขาบอกเจอเรามาสองครั้งเลยเหรอเราเป็นไงสองครั้ง
อืมแพ้เขาสองครั้งเลย
มันเกิดอะไรขึ้นสองครั้งเนี่ย
อืม
ยังไงหลงแข้งหรือว่าไปถอยเยอะ
ไฟต์แรกร่างกายไม่พร้อมเลย
อ่า แล้วไฟต์ที่สองอะที่แพ้
ไฟต์ที่สองแพ้คะแนน
<laughs> เอาวันนี้ไฟต์ที่สามมาในเมืองกรุงเนาะเคยมาชกในเมืองกรุงยัง
ไม่
ตื่นเต้นไหม
นิดหน่อยครับ
ตื่นเต้นนะ แล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่จังหวัดตราดครับแหลมงอบครับค่ายมวยสินน้ำมนต์ครับ
ค่าย อ่าครัวมือซ้อมมีเยอะไหม
เยอะอยู่
อ่า เก็บตัวมากี่วันครับ
เก็บตัวมาประมาณ
ประมาณไหนครึ่งเดือน
ประมาณใช่ครับ
หรือว่า ทั้งเดือนเลยมกรา
ประมาณ
ได้เคลื่อนไหวที่ไหนมั่งยังช่วงหลังนี้
ยังครับ
ยังเลยแล้วโต๊ะปีที่แล้วจะชกที่ไหนบ้าง
ปีที่แล้วชกที่
นะเนี่ยแถวภาคแถวใกล้แถวจังหวัดเราได้ชกกี่ไฟต์ปีที่แล้วประมาณ
ใช่ ประมาณสี่ห้าไฟต์ครับ
สี่ห้าไฟต์นะเออวันนี้มาชกที่นี่น้ำหนักสบาย แต่ถอยไหมไม่ถอยแล้วนะเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ไม่ ก็ไม่
ไม่มีแล้วที่เราแพ้เพราะอะไร
แพ้คะแนน
แพ้เพราะอะไรถอยเยอะหรือว่ายังไงออกน้อยอะไรยังไง
ใช่ครับน่าจะน่าจะถอยด้วยครับ น่าจะถอยเยอะเลยครับ
น่าจะถอยเยอะนะ วันนี้ไม่ถอยเนาะ
ใช่
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบสามครับ
คนจังหวัด
ตราดครับ
ไปปล่อยประมาณกี่โลครับ
ต่อยประมาณสามสิบห้าโล
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ตั้งแต่เราเป็นมวยเตะครับ
อ่า มวยฝีมือ
ใช่
ถนัดซ้ายหรือขวา
ถนัดซ้ายครับแต่ตั้งมวยขวา
อ่า แต่กาดขวา แต่ถนัดซ้าย <laughs> โอ้โหเราสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
อ่า เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดนี้เท่าไหร่แล้ว
ประมาณสี่ห้าไฟต์
เท่าไหร่นะ
สี่ห้าไฟต์ครับ
เอารวมทั้งหมดเลยก่อนหน้านี้
ประมาณห้าไฟต์มั้งครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบถึงสิบไหม
ไม่ถึง
เออเพิ่งมาหัดเลยเนาะสี่ห้าไฟนี่เองเนาะเอาฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจเชียร์กระโจมไฟสีน้ำมนต์ด้วยครับ
ครับผม โอเค